ดูสิท่าเป็นอาหารหรือไงโง่ชิบหาย เองรู้จักเปล่าที่มันชื่ออาจารย์ครบเทพติรินสมุทรปราการน่ะ
ขนาดนั้นเลย เออเสรีโทรศัพท์ผมอยู่อะไรที่สมกรบางทีเชียงใหม่
ถาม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 ชื่ออาจารย์ครบ
อะไร
นี่ถ้าเองยังกวนตีนอยู่นะ
อาจารย์ท็อปไหนอ่ะพี่
เดี๋ยวจะโทรไปหาแอมท่าหน่อยละ นะบอกมันไปดิ้งกับพี่สักสองกึกแล้วเราจะรู้ว่าเราอาจจะประเฮ้ยกันแล้วเป็นยังไง
อ๋อ เออเหรอพี่
เออเออ นี่เอ็งฟังเสียงดีๆนะ
พี่พี่ผมหิวอะพี่พี่เลี้ยงข้าวหน่อย
เลี้ยงข้าวหน่อยได้เลยนัดที่ไหนน้องเดี๋ยวพี่ไปจัดให้ยำหมัดสลัดตีน
ผมอยู่เนี่ยสมกรบางพีเชียงใหม่อ่ะ
อยู่อยู่ไหนนะบางแคบางพีเชียงใหม่เชียงใหม่ป้ามึงนี่มีบางพีเนี่ยมึงโง่หรือมึงฉลาดเนี่ยอ่ะ
ผมไม่ใช่ เอา พี่บอกสมกรบางพีเชียงใหม่
พี่ไม่ได้พูดพี่เป็นอัลไซเมอร์พี่ลืมไปหมดแล้ว โง่นี่อวดฉลาดอีกนะ
อ๋อ
ฮะสมองนี่ไปหมดแล้วฮะทำไมทำไมฮะดมกาวลาเทคมากเกินไปปะเนี่ย
พี่พี่ แกนะ แกอะไรพี่ แกอะไร
อะไร
การเมืองที่เชียร์นะเชียร์อะไรนะ
อะไร เชียร์อะไร
เสื้อแดงพี่เสื้อแดงวะเนี่ย
เสื้อแดงเสื้อตีนอะไร
พี่
ไม่ใส่เสื้อไม่มีตังค์ซื้อ
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
อ๋อ
โอ้พี่
ช่วงนี้จนเว้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ผมให้ยืมเสื้อ ผมให้ยืมเสื้อ
อะไรนะนี่เองเมากัญชาเนี่ยพูดติดติดขัดขัดเนี่ยเองเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่
ฮะทำไมหลอนหมอหมอนรองกระดูกไม่ดีด้วยไงฮะหรือข้อไขสันหลังเนี่ยเชื่อมกับประสาทสมองเนี่ยมันเสื่อมเองบอกพี่ได้
ไม่ผมไม่เป็นอะไร
เองเป็นอะไร นั่นไง ได้ยินเสียงอะไรดื้อดึงดื้อดึงนั่นน่ะ
ฮะ จะได้เอ็นทักมาพี่
เองไม่ได้ทักมาแน่ใจ
เอ็นเอสเอ็นอะ
เองเล่นกาลีน่าอยู่ใช่ไหม
กรุณาอะไร
กาลีน่าพ่องอ่ะ
ลองดูพี่ข้อความเรื่องนี้
เองเล่นกาลีน่าใช่ไหม
ข้อความแป๊บนึง
อ๋อ
อะไรพี่
มันเล่นกาลีน่าอยู่
เดี๋ยว
ฮัลโหลเสียงพี่หายเป็นหวัดแล้วน้อง
อ๋อ
น้อง
ครับ
อ๋อเสียงพี่หาย
อะอะไรนะ
พี่กินยาอะไรพี่ใช้อะไรทำไมหายหวัดเร็วจ้า
เฮ้ยน้องพี่หายแล้ว เอาละเอาเอาดีๆนะ เอ็งรู้จักเฮียกวงคอปป่ะ
อ่า อ๋อพี่ชอบเหรอ
ที่มัน ที่มันทักเองไปเมื่อกี้เนี่ยดึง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 อ่ะ เอ็งลองกดตามมันเข้ามาที่ห้องดิ
อืมดีนะ
ไม่เอ็งลองกดตามมันเข้ามาที่ห้องดิ
อ๋อ
มานี่มานี่มานี่ กดเข้ามายัง
อ่า อ่าเข้าแล้วพี่อ่าเข้าแล้วพี่
แย่
เอ๊ะ
เฮ้ย เอ็งปิดลำโพงก่อนเดี๋ยว ปิดลำ
โอเคโอเคโอเค
เออปิดลำโพงก่อน แหมโทรไปอำนิดหน่อยนี่ ทำเป็นจำกันไม่ได้นะการีน่าท็อกไม่เคยเล่นแต่ออนอยู่ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
อืม
อืมนี่เพื่อนเราอ่ะอืมเพื่อนเราถามว่า
อ่า
เอ่ออะไรวะเนี่ยได้ข่าวว่ารวยไม่ใช่เหรอ รวยไหมเราเนี่ย
เสือ
รวยไหม
เรือจะเสือ
รวยแต่เขือ
เรือจะเสือ
ไม่ส่งของส่งของให้เฮียบ้างเหรอ
ฮะ
ไม่ส่งของส่งของให้เฮียบ้างเหรอ
ที่อยากได้อะไรที่อยากได้อะไรมาเลยได้อะไรมาเลย
เฮียอยากได้อะไรอยากได้มงกุฎอ่ะ
อ่ะ มีกดอันไหนอ่ะ
เนี่ยอันบนสุดอะอยู่ซ้ายมือนะมันบนบนสุดอะของขวัญน่ะ
พี่ตอนนี้ผมมีศูนย์เจล
มีศูนย์เชล
อ่ะ
ว่างเติมตังมาส่งของให้เฮียบ้างนะ อืม ใจป่ะ รู้เรื่องไหมเนี่ย ส่งไม่เป็น
อะไรนะครับ
กดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยกดมงกุฎ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ส่งแค่นี้แหละง่ายๆไม่ยากนี่มีสอนด้วยนะ
อ่า ถ้าผมได้อะไรถ้าถ้าส่งไปผมได้อะไรอ่ะ
ใจดีนะเนี่ยมีสอนอะไรนะ
ถ้าส่งไปผมได้อะไรถ้าส่งไปผมได้อะไร
กดไปผมได้ได้ความทรงจำสีชมพู
โอ้ย
นะได้ได้ความทรงจำสีชมพูลองลองดูลองดูเออลองดู ว่างๆมาส่งให้เฮียบ้างนะ แค่นี้แหละไอ้ที่ผ่านมาเฮียรอเล่นเฮียอำเล่นไปงั้นแหละ
อ่า
อืม
ผมก็รู้แล้วไม่เป็นไรเออมา
ถามนิดนึงว่าเฮียสวยไหม
นะ โอ้เซ็กซี่มากเนี่ย
สวยไหม สวยเซ็กซี่มาก
ฟอนนี่เนี่ยเฮียลงเลย
อะไรนะ
ไม่ที่ฟอนนี่เฮียลงเลย
มิชทิฟฟานี่เฮียลงเลยอย่าเลยไม่ดีหรอกเฮียเป็นดีเจอยู่ในนี้ดีแล้วดีแล้ว โอเคมันแค่นี้แหละเฮียไม่เฮียไม่กวนแล้ว
โอ้อ่าโอเคพี่
บายนะ
ผมคุยกับแฟนอยู่นะเฮียเฮียโทรมา
เฮียโอเคโอเคครับสวัสดีครับ